สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมายังแปลงทุเรียน หนามดำนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงทุเรียน พื้นที่ทั้งหมดแปดไร่นะครับแปดไร่ ก็ทำการปลูก มาตอนนี้ก็ย่างเข้าเดือนที่สามนะครับ เป็นการเริ่มต้น โดยการใช้ ต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ปลูกลงไปที่ หลุมนะครับหลุมละ สามถึงสี่ ต้นนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะเพิ่มเป็นสี่ต้นนะครับเพิ่มเป็นสี่ต้น นะครับก่อนหน้านี้ผมปลูกสามต้น หลุมหนึ่งสามต้น ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นสี่ต้นนะครับแล้วก็ บังเอิญว่าลืมตอบคลิปของ เอฟ ซี นะครับบอกว่าสองเดือนสองเดือน ช่วยอัปเดตให้หน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้ต้น ต้นที่เล็กมากนะครับก็คือวันนั้น นับจากเพาะนะครับ แค่เดือนครึ่งเท่านั้นเองนะครับซึ่ง ท่านสามารถย้อนดูคลิปได้นะครับเดี๋ยวผมวางไว้ด้านซ้ายมือนี่นะครับคลิปนี้นะครับท่านพิมพ์ตามนี้เลย นะครับพิมพ์ตามนี้เลยว่า เพื่อที่จะดูวันที่ผมปลูกปลูกแบบไหนนะครับ วันนั้นผมปลูกไปสามต้นตอนนี้ก็เพิ่มเป็นสี่ต้นนะครับทุกหลุมแล้วนะครับ วันนี้ได้มาทำการตัดหญ้านะครับตัดหญ้า ตัดตรงแถวก่อนนะครับตัดตัดตามแถวนี้ก่อน วันนี้ก็ตัดได้สามแถวนะครับก็จะกลับก็นึกได้นะครับว่า เออแปลงนี้ลืมตอบคลิปเออลืมตอบนะครับลืมตอบไป หนึ่ง <coughs> หนึ่งข้อความนะครับ นี่มาอัปเดตนะครับ สามเดือนแล้ว นะครับได้แค่ไหน นี่นะครับท่านดูนะ นี่ มันเป็นทุเรียนที่ ที่มีความต้านทานนะครับท่านดูรกมากนะครับวันที่ผม ก่อนที่จะมาถางนะครับ <laughs> ท่านดูที่หญ้านะครับนี่ มันรกจมจมเลยครับจมจนจมต้นจมต้นทุเรียนนี่เลยนะครับ และตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะ อยู่ได้แล้วแล้วก็ดูสภาพต้นมีความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ต้นทุเรียนเวลาเรามาปลูกใหม่ๆนะครับเขาจะต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ใหม่ๆให้ได้นะครับ ก็ตอนนี้ปาเข้าไป สามเดือนย่างสามเดือนนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ท่านดูนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ อย่าอย่ารกเลย เดี๋ยวใบนี้นี่ ใบนี้มีตำหนิเดี๋ยวเราเอาออกเลยนะครับป้องกันเชื้อนะครับ นี่นะครับ ท่านดูโคนต้นนะครับโคนต้นนี้สวยนะครับเห็นยัง นี่โคนต้นนะครับ นี่หลังจากน้ำท่วมนะครับแต่แปลงนี้น้ำไม่ท่วมเนื่องจากว่าอยู่ที่สูง นะครับอยู่ที่สูงนี่ดูต้น ต้นนี้สดใสนะครับนี่เดี๋ยวผมค่อยมา จัดการแต่งโคนอีกทีหนึ่งนะครับอยากจะแนะนำทุกท่านนะครับทุเรียนเล็กๆแบบนี้นะครับ ท่านอย่าถอนหญ้าเด็ดขาดนะครับทุเรียนที่เรานำมาปลูกใหม่ๆนี้ห้ามถอนหญ้านะครับเพราะถ้าเราถอนหญ้าขึ้นอันนี้นี่หญ้าแบบนี้เราถอนขึ้นมานะครับ รากทุเรียนนะครับก็จะขึ้นตามมาด้วย แล้วก็รากจะขาดแล้วก็จะทำให้รากนี้เป็นแผล นะครับเราต้องใช้วิธีการตัดนะครับ ใช้กรรไกรมาตัดนี่ผมให้ดูโคนต้นก่อนนะครับ ดูความแข็งแรงนะครับของโคนต้น ความสวยนะครับดูดูเนื้อไม้ นะครับดูเนื้อไม้นี่ แหวกแหวกให้ท่านได้ชมก่อนครับนี่ดูเนื้อไม้ ดูนะครับ ดูความสดใสของเขานะครับสวยสวยมากนะครับ นะดูการเจริญเติบโตดูยอด นี่นะครับ ดูยอดครับก็โดนแมลง กัดกินบ้างก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เคมีนะครับแปลงนี้ก็จะใช้ฟูราดาน แล้วก็ฟิโฟนิลชนิดผงนะครับ โดยลงดินนะครับเดือนละครั้ง ใส่ไปสองเดือนแล้วเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวมาจัดการโคนต้นใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ท่านดู นี่นะครับ ต้นก็สวยนะครับสวยมากเลยนะ ต้นนี้ อิ่มอวบ แล้วก็พอต่อไปนะครับพอเรา ให้เขาโตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เราก็ดูว่าต้นไหนสวยนะครับต้นไหนโตเราก็เอาต้นเล็กๆพวกนี้ครับต้นที่เล็กสมมติว่า ต้นนู้น ตัวนี้สูงกว่าเพื่อนอยู่ใช่ไหม ต่อไปหากมันสวยนะครับ มันโตได้ตลอดเราก็เอาพวกสามต้นนี้ครับไปเสริมราก ทำเป็น เสริมรากเอาไปทาบนะครับเราก็จะได้ต้นที่ มีรากสามรากสี่รากรวมทั้งต้นต้นต้นที่โตนะครับ จากนั้นเราก็เลี้ยงต่อนะครับเลี้ยงให้เท่ากับ ท่อสีวุ้นเลยนะครับแล้วก็ค่อยมาเสียบให้ลำต้นเท่าท่อสีวุ้นเลย เราค่อยมาเปลี่ยนยอดนะครับแปลงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นหนามดำทั้งหมดเลยนะครับ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนนะครับได้ ได้เข้าใจนะครับแล้วก็ สำหรับปุ๋ยนะครับอยากจะแนะนำท่านที่ปลูกทุเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านซื้อต้นถุงมาหรือท่านจะปลูกทุเรียนพื้นบ้านแบบผมนะครับ ให้ ให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้ปุ๋ยอินทรีย์ ให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับดีที่สุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับไตรโครมานะครับอย่าลืมไตรโครมา ทุเรียนเล็ก เราจะต้องมีการให้น้ำอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ ให้น้ำบ่อยๆความชื้นมันก็ มีเยอะนะครับทีนี้เชื้อราตัวร้ายมันก็จะชอบนะครับชอบพื้นที่ที่ ที่มีความชื้นนะครับ ฉะนั้นเราต้องเอาเชื้อราตัวดี มาใส่นะครับเดือนสองเดือนนะครับสักหนึ่งช้อน ช้อนกาแฟก็พอนะครับ หรือจะละลายน้ำลดไปหรือจะเปิดมากระบบน้ำก็แล้วแต่นะครับ ก็สำหรับปุ๋ยเราก็เอามาใส่ ตรงโคนต้นได้เลยนะครับปุ๋ยอินทรีย์ มันไม่อันตรายนะครับแต่ท่านจะใส่เคมีหรือว่าไม่ต้องรีบใส่อินทรีย์เคมีก่อนนะครับ บางคนรีบใส่อินทรีย์เคมี อยากให้ต้นโตเร็วๆไม่ได้นะครับเราต้องใจเย็นๆเพราะช่วงแรก ช่วงห้าหกเดือนแรกนี้ครับเขาจะปรับตัวนี่เห็นไหม พอเขาปรับตัวได้ ลำต้นตอนนี้ก็ถือว่า อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะพุ่งนะครับท่านดูนะเมื่อกี้ตอนที่ไม่แหวกมาคือไม่เห็นลำต้นเลยถูกไหมหญ้าหญ้าจมอยู่ ก็ให้ท่านได้สบายใจว่าการปลูกแบบนี้นะครับเราจะได้ ต้นทุเรียนที่แข็งแรงนะครับต้นที่แข็งแรงเพราะตอนนี้ทุเรียน ส่วนใหญ่ที่เราซื้อมานะครับจะอ่อนแอและก็วิธีนี้เขานิยมที่สุดนะครับวิธีนี้นะกำลังเป็นที่นิยม ก็คือการปลูกสองสามสี่ต้นนี้แหละ เสร็จแล้วเอามาเสริมรากนะครับ รากนี้จะช่วยในการหาอาหาร และต่อไปเราก็มาเปลี่ยนยอดนะครับหรือบางคน เอามาปลูกต้นเดียวก็ได้นะครับปลูกต้นเดียวก็ได้ต้นพื้นเมืองนะครับ ปลูกให้โตไปเลยนะครับเท่าท่อสี่หุนไปเลยนะครับ หรือจะให้โตกว่าท่อสี่หุนก็ได้นะครับ ท่อหกหุนก็ยิ่งดีนะครับหมายถึงลำต้นนะครับแล้วก็เราค่อย เสียบข้างนะครับหรือท่านเสียบข้างไม่เป็นท่านก็ไปซื้อพันธุ์ดีมา ตัวเล็กๆนะครับมามาทาบนะครับมาทาบนะ เดี๋ยวผมลงรูปไปด้านซ้ายนะครับนี่ทาบแบบนี้พอมันโตปุ๊บเราก็เอาต้นพันธุ์ดีมาทาบถ้าหากว่าเราเสียบไม่เป็นนะครับ นะก็เป็นวิธีที่ ทำให้ท่านได้ต้นทุเรียนพันธุ์ดีที่แข็งแรงนะครับมีอายุยืนนับร้อยปี นะก็ คงหายข้องใจนะครับ เอฟ ซี ที่บอกว่าสองเดือนอย่าลืม นะครับ มาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่ง วันนี้มาแล้วนะครับปาก็ไปเกือบสามเดือนนะครับโอเคครับก็ภาพไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าฟ้าปิดอยู่อีกนะครับทางบ้านผม นะครับอยู่ในช่วง น้ำท่วมอยู่อีกนะครับ รอบนี้วันที่สิบสี่ถึงสิบหกวันนี้ผมทำคลิปวันที่สิบหกนะครับ ก็รอบนี้ที่โดนหนักก็ชุมพรสุราษฎร์ นครศรีธรรมราชแล้วก็ตอนนี้ลงมาพัทลุงนะครับ รอบนี้บ้านบ้านผมไม่ไม่ไม่โดนนะครับไม่โดน คือมีนิดหน่อยฝนนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับอย่าลืมครับใครที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม